สนับสนุนโดย ใหม่ ชาหมักคอมบูชา เปรี้ยวหน่อย หวานนิด อร่อยชื่นใจจากบีทาเก้น แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 0923524448 FC ศาล สานศิลป์และปรีชา ปัดภัยฟังทางนี้ค่ะ ใครอยากฟังทั้งคู่ร้องเพลงร่วมกันขอเสียงหน่อย เพราะอีกไม่นานเกินรอเราจะได้ฟังเพลงที่ทั้งคู่ร้องด้วยกันแล้วนะคะ ล่าสุดก็เพิ่งถ่าย MV เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ข่าวลูกทุ่งมีภาพบรรยากาศมาให้แฟนๆได้ชมกันด้วยไปชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับติ๊กปรีชา
ศาลสานศิลป์ครับ
ปัดภัยครับผม
วันนี้ เรามา
ถ่าย MV เพลงใหม่ครับเป็นเพลงคู่ เพลงแรกที่เราได้ร่วมงานกัน
ชื่อเพลงว่ากอดลมครับผม
ครับหลังจากที่เขียนเพลงให้ศาลร้องมาหลายเพลงแล้ว
ครับ
เราอยากจะเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วมาร้องด้วยกัน มันเป็นอะไรที่คิดว่าบางทีนะ แฟนๆที่ติดตามพวกเราอยู่ทั้งสองคนนี้อาจจะอยากฟังเพลงที่เราร้องร่วมกันสักหนึ่งเพลง
ครับ
ก็เลยได้เขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ก็หลายๆหลายๆคนที่ถามว่าพี่ศาล ไปร้องกับ featuring กับคนนั้นไป featuring กับคนนี้บ่อยๆทำไมไม่มีการร้องในค่ายเราก็เลยพูดคุยกันมานานอยู่พอสมควรครับก็เลยได้เพลงเพลงนี้ที่พี่ติ๊กเขียนแล้วก็ ลงตัวแล้วก็เราเคาะกันมาว่าเป็นเพลงนี้ครับเป็นเพลงจังหวะ สนุกสนุกนะครับมีจังหวะขึ้นมานิดนึงประมาณว่า สามารถโยกได้แต่แนวเพลงจะเป็น
แต่แนวเพลงก็จะอยู่ในเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังหรือบางคนที่แบบว่า อยู่ตัวคนเดียวอยู่มาระยะหนึ่งแล้วตกผลึกทำความคิดแล้วว่าเราต้องอยู่ให้ได้นะ กอดลมในที่นี้ก็คือการกอดตัวเองนะครับกอดตัวเองชีวิตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยกอดใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยอยู่ร่วมกันกับเราแต่ถ้าวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่แล้ว วันนั้นเราต้องกอดตัวเองแล้วอยู่กับตัวเองให้ได้นี่คือ เนื้อหาของเพลงนี้จริงๆ
ก็ฝากกอดลมนะครับพี่ติ๊กปรีชา ปัดภัยแล้วก็ศาล สานศิลป์นะครับ ในช่องเซิ้ง มิวสิคนะครับทาง YouTube แล้วก็ทางเพจเซิ้ง มิวสิคนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับ
ไปค่ะ กดไลค์กดติดตามรอกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย